ทากามารุบินมาถึงหมู่บ้านโคโนฮะสารแจ้งเหตุระดับฉุกเฉินที่หนึ่งก็ถูกส่งมาถึงหน่วยถอดรหัสยูริกะมาถึงทำการถอดรหัสจากสารที่ส่งมาทันที ขณะเดียวกันคันคุโร่พยายามโจมตีเดอิดาระแต่ก็ถูกซาโซริขวางเอาไว้คู่ต่อสู้ของแกคือฉันไงเล่าบอกไปแล้วไม่ใช่หรือเดอิดาระก็บินจากไปโดยที่คันคุโร่ทำอะไรไม่ได้ คันคุโร่ต่อสู้กับซาโซริคันคุโร่ใช้หุ่นเชิดทั้งสามจับตัวซาโซริเอาไว้ภายในหุ่นท่าไม้ตายโจมตีสารพันเสียบซาโซริเข้าไปในหุ่นเชิดปิดฉาก แต่สิ่งที่ไหลออกมาจากรูไม่ใช่เลือดแต่เป็นทรายที่ไหลออกมาคันคุโร่แปลกใจจึงเปิดหุ่นเชิดออกดูข้างในเป็นร่างทรายของซาโซริตัวจริงโผล่ออกมาจากทรายด้านหลัง หุ่นเชิดของคันคุโร่โจมตีซาโซริไม่โดนกลับโดนอ่านการเคลื่อนไหวออกได้หมดโดยไม่ขยับตัวสักนิดเดียวคันคุโร่เริ่มโจมตีอีกด้วยหุ่นเชิดอาบยาพิษโจมตีสารพันแต่เมื่อหมอกพิษจางลงซาโซริก็ยืนอยู่ที่เดิมโดยที่เข็มพิษทำอะไรเขาไม่ได้เลย ซาโซริสามารถทำลายจุดอ่อนของซันโชโอได้และโจมตีคันคุโร่ได้สำเร็จแต่คันคุโร่ยังคงไม่ยอมแพ้ใช้หุ่นเชิดเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่ซาโซริก็ปัดป้องได้หมดซาโซริดูหุ่นเชิดทั้งหมดออกทะลุปรุโปร่งจนทำลายหุ่นเชิดได้ทั้งสามตัวเพราะว่าผู้ที่สร้างหุ่นเชิดการาสุคุโรอาริและซันโชโอขึ้นมาก็คือซาโซริคนนี้เอง เขาคนนี้ก็คือปรมาจารย์หุ่นเชิดชื่อดังอาคาสึนะซาโซริคันคุโร่ที่โดนโจมตีเข้าไปก็ล้มลงด้วยพิษที่อาบไว้ ซาโซริจัดการปิดฉากแต่คันคุโร่ยังคงดิ้นรนจนเฉียวปลายคางเศษหน้ากากซาโซริได้และเก็บมันเอาไว้ ซาโซริเห็นว่าคันคุโร่ยังคงดื้อด้านที่จะมีชีวิตอยู่เขาจึงจะยังไม่ปิดฉากแต่อีกไม่เกินสามวันพิษนั้นก็ทำให้ลาโลกได้คันคุโร่ก็สลบไป ทีมคาคาชิมารับภารกิจคุ้มกันส่งเงินแท่งซึ่งเป็นภารกิจระดับ ซี ที่ทำให้นารูโตะบนไม่พอใจว่ามันง่ายเกินไปขณะกำลังรับมอบภารกิจยูริกะก็วิ่งหน้าตื่นเข้ามาเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะทันรุ่นห้าเธอนำสารฉุกเฉินจากสึนะมามอบให้ คาสึคังเงะของสึนะงาคุเระถูกกลุ่มของแสงอุษาจับตัวไปซึนาเดะจึงขอมอบภารกิจใหม่ให้หน่วยคาคาชิเดินทางไปที่สึนะงาคุเระทันทีดูสถานการณ์ให้ชัดแล้วบอกมายังโคโนฮะทำตามคำสั่งของสึนะงาคุเระช่วยเหลือพวกเขาให้เต็มที่ซึนาเดะกับอิรุกะมาส่งทีมคาคาชิที่หน้าประตูโคโนฮะจิรายะเองก็แวะมาส่งด้วยโดยเตือนนารูโตะว่าอย่าเพิ่งใช้พลังนั้นละก่อนจะจากไป